ท่านผู้ชมว่าขณะนี้ผมอยู่บริเวณพื้นที่ผมใช้คำว่า มันเป็น unseen Thailand แน่นอนนะครับว่าเวลามาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมา เรียกว่ามันเป็นสถานที่เรียกว่าโลกทะลุ หรือว่าทะลุโลกล้านปี จริงไหมครับผอ.ครับ
ใช่ค่ะก็เป็นจุดนี้ก็จะแบบเป็นจุดที่แบบ
กับ
ต้องมีความตั้งใจเข้ามา
ใช่สำคัญมากเพราะว่าผอ.ลองบอกสิว่า บางสถานที่เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ไม่รู้จักอย่างตรงนี้ถ้าสมมุติจะมาเนี่ยจะเข้าไปตรงไหนก่อน
ค่ะตรงนี้เราเรียกว่าเป็นจุด ป่าต้นน้ำ
ป่าต้นน้ำ
ป่าต้นน้ำนะคะซึ่งบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะก็จะเป็น
ครับสายน้ำ
สายน้ำนะเป็นสายลำธารที่จากป่าต้นน้ำเข้ามาแล้วก็จะอยู่บริเวณโถงโอเปร่า
ครับ
ค่ะเป็น
เรียกว่าโอเปร่า
ค่ะโถงมหัศจรรย์น้ำหนาว
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจนักท่องเที่ยวมาเนี่ย ต้องติดต่อตรงไหนฮะที่จะเข้ามากัน
ค่ะ อันนี้ก็ต้องติดต่อไปที่ทางวิสาหกิจชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้านะคะ เพราะว่าเขาจะมีไกด์นำทางเข้ามาค่ะ
อันนี้แน่นอน ใช่ต้องมากับไกด์และต้องข้อสำคัญต้องมีรถด้วย
ใช่ค่ะ
คือรถของนักเที่ยวเนี่ยจอดไว้ที่วิสาหกิจชุมชนน้ำหน้าตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเข้ามาเนี่ยเรื่องของอาหารการกินเนี่ย แบบท้องถิ่นวิถีท้องถิ่นนะครับตรงนี้เนี่ยพอถ้าเผื่อจะเรียกแบบ unseen ของน้ำหนาวได้ไหม
ได้เลยค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุด unseen ของน้ำหนาวเลยนะคะ
ครับ มาดูเนี่ยคุณอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าบรรดาชั้นหิน เนี่ยที่มันเรียงอยู่ตรงนี้ สามารถจะนับได้ถ้าเผื่อตามธรณีวิทยาเนี่ยเขาบอก 1ชั้นก็คือ1ล้านปี
ใช่ 1 ล้านปีใช่ค่ะ <laughs> ลองมานับดูว่ามีกี่ชั้น
<laughs> ลองมานับดู ไม่เชื่อผมลองมานับดูนะพอจำไหมฮะอย่างนั้นพลาดไม่ได้ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณมาเที่ยวอำเภอน้ำหนาวเนี่ย
ใช่
คุณต้องมาบริเวณจุดนี้ผอบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่าตรงนี้มันที่ไหนเอ่ย
ค่ะก็เป็นจุดมหัศจรรย์นะคะโถงโอเปร่าน้ำหนาวค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าต้องบอกเลยเนี่ยคุณมาเนี่ยต้องแต่ว่าเรามีวิทยากรหรือว่าเรียกว่าไกด์ท้องถิ่นละกัน
ค่ะ
บรรยายให้รู้เรื่องราวต่างๆตรงนี้ว่ามันเป็นร่องน้ำถ้าย้อนกลับไปน่าจะเกิน100 ปีหรือจะเป็น200 ปี300 ปีอะไรก็แล้วแต่เราดูร่องรอยของชั้นหินเนี่ยมันจะมีคล้ายๆน้ำเนี่ยมันสูงขนาดนั้น
ใช่
แต่ปัจจุบันเนี่ยผอ.เขาบอกว่าถ้าหน้าฝนน้ำมันก็จะอยู่สักประมาณสักเมตรหนึ่งได้
ใช่
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
เอาอีกครั้งหนึ่งนะนักท่องเที่ยวจะมาท่องมาเที่ยวอะไรเงี้ยท่านผู้อำนวยการททท.สำนักงานพิษณุโลกดูแลพื้นที่เพชรบูรณ์ด้วยนะครับก็คือท่านผอ.ยานิกา
ค่ะ ค่ะ
แก้วบริสุทธิ์เนี่ยเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็
ครับ
เข้าไปที่เพจของทททสำนักงานพิษณุโลกได้นะคะ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลข่าวสารข้อมูลกิจกรรมอัปเดตเรื่อยๆค่ะแล้วก็สามารถที่จะส่งข้อความมาสอบถาม กับทางสำนักงานได้ค่ะแล้วก็มีคนที่จะตอบคำถามให้นะคะ
เดี๋ยวมาได้ทุกเพศทุกวัยไหม
โอ้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนเลยค่ะเพราะว่า
ทุกเพศทุกวัยเลย ครับ
จุดตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น soft adventure เล็กๆค่ะก็สามารถที่จะเดินมาได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
1 2 3 ยอดเยี่ยม
เย้ <chuckles>